สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดเผ็ดหมูสับใส่ผักเพกาครับ ขั้นตอนแรกเรา ผักเพกาครับ ไปทอดกับน้ำน้ำมันก่อนครับ ทอดให้เหลืองให้กรอบก่อนครับพี่น้องครับ ทอดสุกได้ที่แล้วก็ตัก ใส่ถ้วยไว้พักไว้ก่อนครับพี่น้องครับ ขั้นตอนต่อไปก็ผัดพริกแกงครับ เป็นพริกแห้งกับกระเทียมครับ ผัดจนเหลืองหอมได้ที่ค่อยใส่หมูสับลงไปครับพี่น้องครับ นี่ครับใส่หมูสับลงไปครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ ผัดจนหมูสับสุกได้ที่ก็ใส่ ผักเพกาที่เราไปทอดมาแล้วครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ แล้วก็ปรุงรสครับ ปรุงรสก็มีน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผงชูรสน้ำตาล น้ำปลาครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับ พี่น้องลองไปทำครับสูตรนี้ครับ ผัดเผ็ด หมูสับใส่ผักเพกาใส่ใบกะเพราครับ สีสันน่าทานครับ นี่ครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ มีแตงกวาเป็นแก้มครับกับแก้มครับ กินกับข้าวข้าวสวยร้อนๆครับขอบอกอร่อยจนต้องเพิ่มข้าวเลยครับ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ